สวัสดีครับไอ้น้องครับพบพ่อกับ wangkham family คือเก่าครับมื้อนี้ สิพามาเบิ่งอัปเดตการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมนะครับเนาะสร้างอยู่ที่นครพนมครับ มื้อนี้เพิ่นสิเข้าผนังแล้วนะครับ ไปเบิ่งวิธีการตัดตัวยูครับ ตัวยูอลูมิเนียมเพื่อที่ใส่ผนังเนี่ยเพิ่นตัดจังไดครับ ตัดตรงหมดหรือตัดสี่สิบห้าองศาไปลุ้นกันครับ ไปเบิ่งช่างปันครับช่างมืออาชีพของเฮานะครับ เอ่ออาชีพตึกป่าครับ <laughs> นี่ครับช่างปันเพิ่นสิตัดขาดซะก่อนนะครับ ตัดตามขนาดความกว้างกว้างซะก่อนความกว้างความยาวเสร็จแล้วเพิ่นสิไปเฉือนให้เป็นสี่สิบห้าครับ เข่าสี่สิบห้าโดยใช้ลูกหมูนะครับเด้อพี่น้องเด้อ หรือใครสิมีเลื่อยตัดอลูมิเนียมโดยตรงก็ได้นะครับ ของเฮาใส่ลูกหมูตัดง่ายๆ ก็ได้นะครับ นี่ครับเพิ่นก็สิวัดสี่สิบห้านะครับ โดยใช้อุปกรณ์กันง่ายๆเนาะเอาเหล็กฉากธรรมดาเฮานี่แหละ นะครับ ตัดแล้วเพิ่นก็ส่งขึ้นไปให้ช่างเบิ่มก็ช่างยาวยังถึง นี่ครับตัวอย่างครับตอนนี้ตัวอย่างที่เพิ่นตัดแล้ว เพิ่นส่งขึ้นไปให้ช่างเบิ่มเพิ่นก็ยิงครับเข้ากันคักขนาดแจบเพราะปานนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย เพราะปานยังไง <laughs> อ่านะครับเพิ่นเข้ากันคักขนาดย้อนแสงจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหามุมดีๆให้ก่อน โอ้โหแดดจัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ใครแต่อยู่ในข้างในผนังปิงปองเย็นขนาดพี่น้อง บ่มีความร้อนแผ่ขยายลงมาเลยครับ นี่ครับเพิ่นก็ยิงเข้าไปนะครับเนาะ นี่ครับ อ่ามื้อนี้ได้รับเกียรตินะครับ พี่น้องผมมาเบิ่งนะครับศึกษาดูงานในเรากำลังจะไปเฮ็ด เฟรมตัวยูตัวนี้นี่รู้สึกว่า สีหนาเป็นพิเศษนะครับเนาะเขาสั่งมาจากร้าน หลังคาปิงปองโดยตรง ถ้าไปซื้อตามท้องตลาดมันสิบางกว่านี้ครับ ตัวนี้มันสิมาตรฐานนะครับ ราคาก็บ่ถึงพันครับพี่น้องย่อมเยา นะครับหนาหนาเป็นพิเศษ ผมขี้ข้านแก้ไขงานเอามาตรฐานทุกอันเลยครับ เพราะว่าบ้านเฮานี่เฮาต้องอยู่ดนนะครับใช้ชีวิตอยู่ดน เฮ็ดแล้วก็คือสิบ่เฮ็ดอีกจักหลังออกมาหลังเดียวเท่านี้ล่ะ นี่ครับเวลาการยิงก็จะเพิ่มลอกสติกเกอร์นะครับเด้อพี่น้อง เวลาเฮาทาสีทาหยังพ่นสีหยังมันจังบ่เปื้อนครับ เดี๋ยวค่อยดึงออกที่หลังก็ได้ นะครับ อัดซิลิโคนก่อนก็ได้ก่อนยิงหรือบ่อัดก็ รออัดที่หลังก็ได้ครับได้อยู่ นะครับกันรั่วนะครับกันรั่วกันพ่นสาบ มืดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับตัดออกมาแล้วสี่สิบห้ามันก็สิไปรับกันพอดีเป็นเก้าสิบองศา ชัวร์พอดี ทำงานสบายเนาะช่างบันเนาะเย็น เย็นคักเราอะ โอ้ยสบาย ช่างอ้วนเนี่ยช่างอ้วนโอ้ช่างอ้วนนี่หน่วย เก็บแบบครับเก็บแบบ เก็บแบบพอดีเขาเทพื้น เมื่อวานนี้ครับแล้วแล้วเทพื้นก็ไปก็ ใส่ผนังใส่หยังแล้วครับ ตกแต่งภายในปูกระเบื้อง กระเบื้องพร้อมแล้วนะครับ ครับอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายเขาต้องพาแง้มออกข้างในครับมันยังใส่แผ่นได้ง่าย ตอนนี้ช่างตันเราสิบ่พาครับเราสิเสียมันอ่อนๆแล้วก็สิ ง้างแง้มออกเลยครับ ผิวข้างนอกมันจังบ่เสียนะครับเทคนิคของเรานะครับเนาะ ให้มันอ่อนก็นอนก็สิบี้ออก มาตรฐานครับล่างบนแข็งครับแข็งดีขนาด มาตรฐานดีขนาด มาตรฐานนบัน
จัดจัดได้อยู่
นี่ครับการติดตั้งแผ่นข้างล่างนะครับ เราใช้ฟุกนะครับ ฟุกยิงแล้วก็น็อตยิงลงไปเลยนะครับ ยิงลงไปเลยกับพื้นปูนที่เราเท
ได้เลยตัดเล็ก
ปูนมันยังไม่แข็งมากนะครับ ก็ยิงทำงานได้ง่าย สุดยอดครับพี่น้องอยู่แซงแม่งครับ ครับเวลาตัดแผ่นที่เหลือออกนะครับ
ได้เรื่อย
เสร็จแล้วส่วนที่เป็นโฟมเนี่ยเราใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับสะดวกกว่าเลื่อยลันไดครับเพื่อนๆง่ายครับนี่ครับสะดวกกว่าเลื่อยลันไดครับ นี่แจ๋วเลยครับเรียบร้อย นี่ครับ ก้าวเดียวครับก้าวเดียว สะดวกไหมบ่ช่างเงา
ครับผม
โอ้ยเทคนิคผมหมุกเพิ่น
มัน โอ้ตัดจะเส้นสี่เมตรเก้าเส้นมันเพื่อเส้นเดียวเลยเพื่อมันแดง
อืม เพื่อไว้เนี่ยครับเดี๋ยวมันสิยิ่งบ่มีหมองยิ่งเด้อ เนี่ยแต่งนะครับแต่งผิวด้วยครับก่อน ต่อจากนี้เราก็จะยิงซิลิโคนนะครับเพื่อนๆครับ แต่ต้องเอา พลาสติกใสนี่ออกก่อน ด้านข้างเฉพาะด้านข้าง ส่วนด้านกว้างๆก็ยังให้ รักษาความปลอดภัยสะอาดไว้ก่อน นะครับซิลิโคน ใสไม่ออกครับ หัวมันตัน โอเคครับ นี่ครับใส่ซิลิโคนเลยครับเพื่อนๆครับ ใส่ซิลิโคนเข้าไปเพื่อกันน้ำรั่วนะครับผนัง ทุกแผ่นนะครับก่อนจะประกบเข้า กันนี้เราต้องใส่ซิลิโคนนะครับลักษณะการ ยิงก็จะยิงเป็นตัว เอส นะครับเป็นตัว เอส ยาวไปเรื่อยๆ
โอ้ยงานมันแจกไปได้หลายได้บาท
เขาเอาแต่แรกก่อน
ทดลองก่อนหนึ่งช่อง
เออ นักบ่ได้ทำ
เอาตรงๆในยาวตัวนี้ ตรงๆได้ตั้งแผ่นแรกของบ้านนะครับผนัง ในแนวตั้ง นะครับผนังบ้านของผมใช้สีขาวด้านในเป็นขาวหมดเลยนะครับ หลังใหญ่ด้านนอกเป็นสีแดงนะครับ ผมเป็นคนชอบสีแดงสไตล์นอร์ดิกแท้ๆของแนวสวีเดนเดนมาร์กก็จะเป็นผนังสีแดงนะครับส่วนมากสีสุดฉาดบางที่ก็สีเหลือง
เดินออกก่อนเดินออกก่อน
สีเขียวสีฟ้านะครับ เอาละครับแผ่นแรก ช่างเบิ่มดันเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับเพื่อนๆเข้าได้แล้ว ต่อไปก็จะดันดันไปเรื่อยๆดันไปฝั่งนู้นนะครับ
ไปบัด
ยกไปมันไหล
อ่าไปแล้วครับ
ก็ไป
ไปแล้วไปแล้ว
มันก็สิไหลเด้อ
สุดยอดครับ
ลงใต้หัวร้อนจีบกันเลย
<laughs> เข้าร่องเรียบร้อย
ลงไปห้องกันมันยังบ่ขัด
กระเป๋าไปออกแล้ว
ไปใต้กันไปห้องกัน
ไปไปอ้วนไป
บนล่างพร้อมๆกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปห้องกันเขาไป
ไปไป ไปไป ไปไปไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
พร้อมกัน
ข้างล่างยังบ่เข้า
เฮ้ยหัวหัว อ้วนไปอยู่ข้างนอกเลยตัว
โอ้เหนื่อยหน่อยก็ปราบใช่แล้ว เหมือนฝนตกได้เหือได้ไว้น้ำลายเหียเลยนะ
<laughs>
ยกยก ไม่หัวออกก่อนเออนั่นแหละ
ลงช่องมันไหมมันเที่ยงไปแล้วมันจะ
ละเอาเจ็บมาก
ทั้งบ่เข้ายังบ่ยาวยังบ่เข้า
ข้างนอกข้างนอกเห็นไหม
ข้างนอกชนบ่ งัด
ถุงพลาสติกอ้วนแกะออกด้วยอ้วนถุงนี่เป็นน้อยด้วยนี่
ผ้าลีนนี่บ่
นี่ถุงนี่ถุงถุง
เราต้องใส่เกียงใส่หยังแง้มครับ แง้มล่างมันจะเข้าง่ายนะครับเนาะเทคนิคการเข้านะครับพี่น้อง เอาฉากเอาเกียงเล็กโปสีก็ได้
เอามา
ยกจังหน่อยเออแจ๋วครับ เรียบร้อยยกจังหน่อยเข่าเรียบร้อยดันไปเลยบัดนี้ สไลด์สไลด์กับภาษาอังกฤษเขาเอิ้นเอาทั้งยาวก่อนทั้งทั้งบนก่อนทั้ง เดี๋ยวลองทั้งก่อนเอาบัดนี้พร้อมกันบัดนี้
เอาถุงพลาสติกดึงลง ดึงบอลดึงดึงเดี๋ยวต้องลงเบิดนะ
นี่ครับ ทำบ้านตัวเองนะครับพี่น้อง มาเป็นโฟร์แมนพร้อมนะครับออกความคิดซอยเพิ่นที่น้ำเพิ่น นะครับเลือกฉากเวลาเราเอาแผ่นเข้าแผ่นที่สอง ใช้ฉากในการช่วยดึงนะครับ ช่างตัดให้มันสั้นลง เพื่อความสะดวกในการใช้งาน มันง่ายๆครับ ต้องแง้ม ต้องแง้มผนังให้มันเข้ากันได้ง่าย ครับเข้าไปแล้วครับแผ่นแรก
ครับ
สบายเลยครับ
ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาที่มาที่มาที่ เอา
เข้าไปแล้วครับแผ่นเรา
มันโน้มเนาะ
ขึ้นแล้วครับแผ่นที่สองครับ
มา
ง่ายๆครับเพื่อน
อ่ะ
ๆเราบากแล้วก็เข้านะครับเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ดันเข้าข้างบนก่อน
แป๊บนึงเด้อ
อ่า
นะครับดันเข้าข้างบนก่อน นะครับ
สองคนมันสิเอ้ามันสิจึ๊กเลยนะ เออมันบ่คือสามสี่
เนี่ย
มามา
ใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับเป็นเกียงก็ได้หรือ
ไป
ไอ้ เหล็กโปสีก็ได้
เออเออเออ
ดันเข้าเลยครับ
เอาถุงพลาสติกตั้งแต่เอาแน่ลุงเพิ่มถุงพลาสติกตั้งแต่
ง่ายๆง่ายๆยกขึ้นก่อนตั้ม
ครับ
ยกขึ้นก่อนมันหนีบ
เอ้ยมันต้องดึงอีหลีละอันนี้
เออ
ดึงก็มาแปะไว้กลางๆมันพดพดริมๆไว้นะโอเคครับไปเลย
นี่ครับพลาสติกกันเปื้อน เราต้องเอาออกมันเข้าร่องแล้วมันจะแน่นเกินไป
จับจับเออจับจับ
เจ๊เจ๊มาเด้อ
มือของกันมึงดึงกูห้อง
ไปไป
โอ้คือคักแท้บัดนี้
เจ้าเจ้า
ไปยังยกน้ำ
ไป
ยกน้ำ
ไป
ไปแล้วครับไปแล้วเข้าจังหวะมันก็จะเข้าเลย
ไป ไป
อยู่มาไหมตั้มเออตั้มอยู่หัวไหม อยู่ขึ้นหลัง
ยกขึ้นตั้มยกขึ้น
ขึ้นหลังตั้มจังหน่อย
ตั้มต้องยกขึ้น
ขึ้นหลังบ่มไปก่อน
นี่ครับวิธีการของเราไม่ได้ใช้เหล็ก
ขึ้นหลังจังหน่อย เออ
ฉากเลยนะครับ เราใช้โฟมมาทุบเข้าไปเลยดันเข้าได้
เออโยกโยกโยก
เออเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถอยก่อน
อ่าแต่ต้องใช้เหล็กฉากนิดนึง เงียบๆไป
ออกแล้ววะถุงยางถุงยางออกหรือยัง
ออกมาออกมา ออกมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทุกอย่างข้างล่าง
ถุงยางออกหรือยังขอบมันน่ะ
ชนข้างบนต่ำ
เออ
ต้องเอาเหล็กฉากมาลูดก่อน
เออเล็กสูงไป
ถุงยางบ่ออกก็ทำขอบ
ออกไปเลย
พวกพวกจะตีใช่แล้ว
ออกแล้ว
พวกตีพวกตีใช่แล้วลูก
ฮะ
แต่เพราะว่ามันค่าสมุสนี่ไปวะ เดี๋ยวมันไหลอยู่อยากจะ
เอาคิดเข้ามา
ไป เอออยาก
มามาไปจับให้ตัวนี้
แล้วจะ
ยกขึ้นมันวิด
ไป
อ่า ข้างบนกัดกันอยู่นิดนึง ถ้าไปแง้มหัวข้างบนออกอ่ะมันจังสีขาวได้
ไป
อ่า
เดี๋ยวแล้ว
ทางใต้นี่เริ่มขาวแล้วดึงพลาสติกก่อน
ได้ได้แล้ว
โอเคข้างบนไปแง้มหัวมันออก แง้มหัวออกเขาได้เลยมัน
เอาลูก
นี่ครับเอาโฟมเนี่ยทุบไปเลย
เอาได้ลูก
ป้องกันมือเราไม่ให้เกิดอุบัติเหตุด้วย นี่ครับใช้เหล็กฉากนะครับ ในการดันแผ่นมันออกมา แข็งจังหน่อยกว่าเอาแล้วครับดันเข้าเลยนะครับเข้าสองคนแค่นั้นเอง สบายมากๆคักขนาดพี่น้องไอ้คนไหนไปลุดๆเขาครับ ตัดได้ดาดได้ยังไง
พยายาม
ดันเข้าไปปุ๊บโอเคกรุบเลย อ่าเอาข้างล่างเขาครับ ข้างข้างบนเข้าเข้าแล้วเอาข้างล่างเขา นี่ครับเทคนิคครับเพื่อนๆ เอาแผ่นโฟมนี้ไปก่อนเอาหัวออกมาก่อนเงา เอาหัวออกมาก่อนมันเข่าพร้อมกัน
เออมีความด้วยจำรู้ไหม
อ่าถอยหัวถอยหลังใจหน่อย เอออ่า
เอาเอาเอา
อ่าเออ ยังเรียบเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เนี่ยมันรอได้การละ
ข่าวบนระดับ
บนมันประซ้ำดูเขาเจ้านั่งมึงอยู่ใกล้อยู่กลางเลย
แจ๋วครับ
เออ
ไปยังอยู่ใกล้
เนาะลุงสวนเนาะ
เขาบอกเขาบอกเรื่องกลางเลย
ข่าวบนแล้วครับข่าวบนแล้ว
ในการในการ
ได้การแล้ว
เสมอกันล่ะ
เสมอละเสมอละมัน
ผ้าอยู่ยังไงฮะ
วางกันที่สองมา
ดีมากแจ๋วครับแจ๋ว แผ่นที่สองกำลังจะเข้าแล้วครับพี่น้องครับ
เท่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  เอาเลย
แผ่นที่สองกำลังจะเข้ายิงซิลิโคนก่อนนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวจะยิงซิลิโคนในร่อง
เฮ้ยแต่ภูนี่เลยบ่
ปูเอาเล็กปูออกให้พวกก่อน
ห้องของเข้ากว้างสามคูณสาม
ทางว่าไม่ออกก็ไฟแต่ก็ไฟนะ
สามคูณสี่นะ นะครับ สามคูณสี่เมตร นะครับ ฝ้าฝ้าในตัวครับพี่น้องฝ้าในตัวเป็นผนังเรียบร้อยสีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเจาะใส่หน้าต่างครับขันอยากใส่หน้าต่างก็เจาะใส่หน้าต่าง บ่ใส่ก็ปล่อยเลยครับ เอาละครับแผ่นที่สองมาแล้วนะ สุดยอดนะครับ
เออจะพาเบิ่มไอ้
ช่างเรามีความชำนาญนะครับ
เขาก็จะน้อยบ่
มีความชำนาญเพื่อนๆเพื่อนนะ
คือรีบนี่สิ
ให้ให้เออทั้งทั้งไปน้ำพองกันนะให้ ตัวลำหนานโพดอย่าพา ปืนมาจากนู่นอยู่เลยเดี๋ยวนี้ แม่นบ่เฮ้ย เออ
หัวน็อตวะ
เอานะพุ่มพุ่มไปเลยต้องต้องต้องไปพุ่มกันเมื่อบ่
กำลังเข้ามาครับ
อ๋อให้ไปสิก็ได้เขาจับได้ขนาดนั้น
ครับดันขึ้นอ่าดันขึ้นนั้นวิทย์นะ
ใส่ไปเร็วแต่มันแห้งมันแห้งหมด
ไปเลย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่าครับมันเข่าล็อกมันดักจดรถละ
ไปแล้วไป
มาแล้วมาแล้วแผ่นที่สอง ของห้องนี้นะครับ
เดี๋ยวหน่อย
อีกมือนึงอีกหลายมือนึงที่ได้สาม
เอาปล่อยไปเว้ยมัน
ลงลงเอาเยอะเลยไว้ดูหัง อันนี้มันเน็บตัวนี้นะมุมมันนี่มันจะบ่เข้าไปนี่
เออเน็บมุมไว้คือเน็บมุมไว้แล้วก็ไปกลาง
เอาเนี่ยมันเน็บมุมเดี๋ยวนี้ย้ายไว้นี่นี่ แต่ว่าใส่เถอะว่าง
นะครับ นี่ครับ
ใส่ก็ว่ากันเดียวกันนั่นละ
เทคนิคในการแง้มนะครับ เทคนิคในการแง้ม
เอาเข้าไปอีกใช่ไหม
เพื่อให้เขาง่ายครับ
เอาเอาเอาไปอีกก่อน
ยิ่งได้อยู่ในค่ายสุขุ
เอาเกียงนะครับด้วยพี่น้องนะเอาเกียง เสียบไว้ซบไว้ครับง่ายๆเลย
อีกก่อน ดึง
นี่คือเทคนิคของช่างเฮานะครับ ช่างอื่นอาจจะเฮ็ดบ่คือกันครับช่างช่างอยู่นี่เฮ็ดจังซี่ครับ นี่ครับ
วันวันพุ่ง
บอกเจ้าไปอันนี้ทั้งเบิ่มเลย
อันนี้เทคนิคของช่างเบิ่มกับช่างเหย้านะครับ
ช่างว่อง
เอาเกียงล็อกไว้
เกียงกับไปเกียงนี่มันไป
อ่าเกียงมันสิแข็งกว่าตัว
ผมว่าเดี๋ยวมันงออยู่ของเจ้ายังงออยู่
ตัว
ฮะ
ของเจ้ายังงออยู่
มันสิตรงกว่าฉากสามเหลี่ยมเมื่อกี้นะครับฉากสามเหลี่ยมมันอ่อนนะครับ
ลงอีกตามอีก ของเจ้ายังงออยู่นะ
เกียงมันแข็ง
เอ๊ะ เออ
สิเข้าไปได้ง่ายๆเลยครับ
ได้ป่ะ
ทั้งใต้ทั้งเข่าเออทั้งใต้เข่าซ้ำทั้งทั้ง เอาทั้งเดี๋ยวใต้ก็เอา
ไป
โอเคครับโอเคช่างเบิ่มบริใส่สากสามเหลี่ยมเลยครับ
อุบัติ
เอาไม้แขวนผ่ามาประดิษฐ์ใส่ครับ ดี ไอ วาย ครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นตะขอคือเบ็ดนี่ครับดึงไว้ อ๋อ นี่ครับนี่ครับเราไอไอเดียเราใช้ได้ครับไอเดียเราใช้ได้นี่
มาถึง
อ่า
โอ้
ไปเกียงเลยนะ
อ๋อเหือไหลขอนึก
เกี่ยวมาหกมามา
โอ้บ่แม่นเหือนอน้ำขัง <laughs> โอ้ย เนี่ย
เอาเข้ามาเข้ามาทางนี้
มึงเลือกตรงกลางเลยนะ
ใส่ดิ
นี่ก็มั่ง
นี่นี่ลงมาอีกลงมาอีกอ่าหลุดลงมา
เอาเอาเข้าเลยเข้าเลย
ฝานทุบ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาโฟมนี่
มา
นี่ครับเวลาเข่าครับเนี่ยช่างเบิ่มเล่านี่
เออเอา ทางละเออ
นี่ครับแต่เรียกโปรสีนี่ครับ
เดี๋ยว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 
ไปเกียงมาแล้ว
เกียงเกียงที่สุดยอดเลยประมาณ
เอา
ก็ได้
เขาเอกเขาเอกดูเขาเอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เอาทั้งแต่น้ำบัตร
เออไอ้คอยของมัน
มันจังเข่าพร้อมๆกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็จะอัปเดตการสร้างบ้าน ให้ชมเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham Family ด้วยนะครับ เข้าผนังแล้วครับวันนี้